สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดูเศรษฐกิจพอเพียง ทำไมครูชูถึงเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง ฟักทอง ขึ้นเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ดูผลผลิต นี่นะคะ นี่ ฟักทองแก่จัด อันนี้แก่แล้วนี่ฟักทองมีประโยชน์มากมาย มีคุณค่าทางอาหาร เกี่ยวกับฟักทอง สามารถนำไปแกง ฟักทองก็ได้ ทำไปเป็นแกงเลียงก็ได้นะคะ ทำไปผัดใส่ไข่ก็ได้ เมนูมากมายเกี่ยวกับฟักทอง อันนี้นะคะ ฟักทองลูกใหญ่ๆของเราเองจากสวนเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้นะคะ เราได้นำเมล็ดนะคะมาหว่าน ขึ้นเองนะคะ โดยธรรมชาติ ปลอดสารพิษ ไม่มีแมลงนะคะ ดูนะคะ อันนี้ปลูกขึ้นเองโดยธรรมชาติ โดยที่เรา ซื้อฟักทองมาแล้วเราก็นำเม็ดนะคะ เมล็ดฟักทองเนี่ยนะคะ โยนนะคะ โยนลงนะคะ จากนั้นประมาณไม่กี่เดือนเองนะคะ ก็จะได้ผลผลิตประมาณสัก 2-3 เดือน เราก็จะได้ลูกฟักทองนะคะ ลูกใหญ่ๆ ขนาดนี้เลย นี่นะคะ ลูกฟักทองขึ้นเอง โดยธรรมชาติ มาขึ้นที่ไหน มาขึ้นที่ต้นมะนาว นะคะมาขึ้นที่ต้นมะนาว ฟักทองของเราลูกใหญ่ๆ ดูผลผลิตลูกใหญ่มาก นำมาเป็นเมนูประกอบอาหารได้ แกงเลียงฟักทอง แกงฟักทอง ผัดฟักทอง ใส่ไข่ หรือนำมาเป็นขนมก็ได้ ทำเป็นขนมหวาน บวช ฟักทอง ใส่กับกะทิก็ได้ หรือนำมานึ่ง ฟักทองสังขยาก็ได้ เมนูมากมาย สารพัดเมนูเกี่ยวกับฟักทองนี่นะคะ ของเราเองขึ้นโดยธรรมชาติ เศรษฐกิจพอเพียงยุคนะคะ ผสมผสานกันนะคะ มาขึ้นที่ต้นมะนาวของเรา ฟักทองลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ลูกใหญ่ๆ เกี่ยวกับฟักทองนะคะ ดูผลผลิตของเขานะคะ นี่นะคะ ฟักทอง โดยธรรมชาติ เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ แค่เราทานฟักทอง แล้วนำเมล็ดมาโรย มันก็จะขึ้น มากมาย ติดลูกออกมา ผลผลิตมากมายนะคะ พอเราแก่จัดเลย นะคะ ก็จะได้ผลผลิตฟักทอง ลูกโตๆ ลูกใหญ่ๆ ในยุค เกษตรพอเพียง ผสมผสานเกี่ยวกับฟักทอง เมนูวันนี้ครูชุขอเชิญแกงเลียงฟักทอง แล้วก็ทำขนม บวชแกงบวชฟักทอง มีประโยชน์และคุณค่าโปรตีนสูง เกี่ยวกับฟักทอง วันนี้ครูชุก็พาเพื่อนๆมาชมสวนเกี่ยวกับเกษตรผสมผสานยุคเศรษฐกิจพอเพียง นะคะ เกี่ยวกับฟักทอง มีคุณค่าและโภชนาการทางอาหารมากมาย ลูกใหญ่ๆ ใหญ่กว่าหน้าครูชุ ผลผลิตของเขานะคะ แก่แล้ว อันนี้แก่แล้ว เกี่ยวกับฟักทอง เมนูวันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาชมเกี่ยวกับฟักทอง นะคะ ในยุคเศรษฐกิจ พอเพียง ผสมผสาน มีคุณค่าและมีประโยชน์มากมาย เกี่ยวกับฟักทอง อันนี้นะคะ เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ไม่มีสารเคมี แล้วเราก็ได้ฟักทองลูกแก่ๆ ลูกใหญ่ๆ มาไว้รับประทาน และได้ผลผลิตมากมาย เกี่ยวกับฟักทอง นะคะ ลูกใหญ่มาก ฟักทอง แล้วดูขึ้นที่ไหนไม่ขึ้น มาขึ้นที่ต้นมะนาว แล้วก็ไปขึ้นที่บนหลังคา บนหลังคา ลูกใหญ่มาก ดูผลผลิตของฟักทอง เปลือกบาง ไม่หนา เนื้อเหลือง พอมันแก่จัด เกี่ยวกับฟักทอง ขึ้นที่ต้นมะนาว แล้วก็ไปวางบนหลังคา ก็จะได้ฟักทอง เหลืองๆ มันๆ แล้วก็ยังเป็น เขาเรียกว่าฟักทองก็เป็นผลไม้มงคลชนิดหนึ่ง เวลามีงานบวช มีงานแต่ง เขาก็จะยมฟักทองนะคะ เขาเรียกว่ามีทองอยู่ในบ้าน เป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่ง เกี่ยวกับฟักทองนะคะ เวลางานแต่งเขาก็จะนำมากันนะคะ เกี่ยวกับมีทองมากมายนะ ในงานแต่งงาน ในงานบวช งานทำบุญ ขึ้นบ้านใหม่ มีงานบุญ เขาก็จะ เรียกกันว่าแกงบวชฟักทอง เพราะคำว่าทองมันมีคุณค่านะคะ ก็เหมือนกับรูปฟักทองสีเหลืองๆ ก็เหมือนกับมีทองนะคะ ทองมากมายนะคะ ฟักทองทำอะไรก็มีแต่ทอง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 ไปหมด เหมือนกับก้อนทอง ก้อนเงิน ก้อนทอง คำโบราณโบราณเขาก็จะเรียกกันว่าก้อนเงินก้อนทอง หรือรูปฟักทอง นี่นะคะ วันนี้ครูชุได้นำมาฝากเพื่อนๆ เกี่ยวกับฟักทอง มีคุณค่าและมีประโยชน์มากมาย แล้วก็ยังเป็น ที่เรียกว่า เป็นต้นไม้มงคล นำมาปลูกไว้นะคะ และได้กินผลผลิตด้วย แล้วก็ได้ขึ้นชื่อว่า เป็นเรียกสิริมงคล นะคะ เป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ เรียกว่าฟักทอง ประโยชน์มากมายมหาศาล นะคะ ลูกแก่ๆนี่จัดแล้วก็จะเป็นสีเหลืองอร่าม เหมือนมีสีทองนะคะ เกี่ยวกับฟักทอง เป็นมงคลชนิดหนึ่ง นะครูชูก็พามาฝากเพื่อนๆ ลูกใหญ่ๆ ลูกโตๆ ฟักทอง ชื่อก็เรียกเป็นมงคลนะคะ ชื่อก็เป็นมงคลมากเลยนะคะ มงคลทอง เรียกว่าก้อนทอง นะคะ เวลามีงานบุญ ประเพณีนะคะ เราก็จะเรียกมานำประกอบพิธี ก็วันนี้ครูชุก็พามาฝากเพื่อนๆ ได้รับชมกันเกี่ยวกับ ฟักทอง ลูกใหญ่กว่าหน้าครูชุนะคะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ และคลิปหน้าครูชุจะพาเพื่อนๆไปรับชมที่ไหน เชิญตอนต่อไปในคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กับฟักทอง บ๊ายบาย นี่นะคะ เกี่ยวกับฟักทอง หรือก้อนทอง